การแสดงถึงการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดตลอดระยะเวลา หกสิบ ปี และการเสด็จพระราชดำเนินไปทั่วประเทศ ดังนั้น ปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ จึงต่างพร้อมใจกันเดินทางมาหลอมรวม ความรัก ความสามัคคี และหลอมรวมพลังใจถวายความภักดีแด่พระองค์ ณ กรุงเทพมหานคร ในวันนี้ และตลอดการจัดงาน ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ ทุกคนมีความรู้สึกร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว นั่นคือ การร่วมกันตั้งปฏิภาณสารสร้างความรักความสามัคคีเพื่อพระองค์ท่าน และขอรวมพลังใจถวายความภักดีสืบนิรันดร์ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลยิ่งแล้ว ในนามของผู้เข้าร่วมพิธีทุกคน ผมขอกราบเรียนเชิญพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านกรจาติกวณิช ถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนชัยถวายพระพร และประกอบพิธีเปิดงาน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลบรมราชาภิเษกปีที่ หกสิบ ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียน คณะกรรมการ พี่น้องประชาชน สื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ในนามของรัฐบาลและประชาชนชาวไทย ผมมีความซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ที่ภาคราชการ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้พร้อมใจกัน ด้วยความสมัครสมานสามัคคี จัดงานกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล บรมราชาภิเษกปีที่ หกสิบ อย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ทรงพระวิริยะอุตสาหะ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ ด้วยพระราชปณิธาน ที่จะพัฒนาประเทศและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น ทรงแก้ไขปัญหาทุกด้าน ของอาณาประชาราษฎร์ ด้วยน้ำพระหฤทัย ที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาและพระกรุณา ประดุจดวงประทีปส่องทางสว่างแก่ชีวิตประสบนิกรทั้งปวง ทรงจรรโลงชีวิตราษฎรให้มีความผาสุก และเป็นพลังในการพัฒนาบ้านเมืองให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดมา พระองค์ทรงงานหนักเพื่อประสบนิกรอย่างไม่เคยหยุด เป็นสิ่งสูงสุดของพระมหากษัตริย์ ที่ทรงพระราชทานให้แก่ประชาชนทุกอย่าง เราปวงประสบนิกรชาวไทย จึงต่างเดินทางมาเพื่อแสดงความรัก ความสามัคคี พร้อมน้อมใจเป็นหนึ่งเดียวถวายความจงรักภักดี และร่วมอธิษฐาน ถวายพระพรชัย ให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ พระสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงชนชาวไทย ตามจิรัฐิติกาล ณ โอกาสนี้ ผมขอเปิดงานกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลบรมราชาภิเษกปีที่ หกสิบ ขอให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จตามเจตจำนงทุกประการ และที่สำคัญยิ่ง งานในครั้งนี้ได้ประจักษ์ถึงความรู้สึกของคนไทยทั้งมวล ที่ได้มาพร้อมรวมกันเพื่อแสดงออกถึงการรวมพลังใจถวายความภักดีตราบนิรันดร์
ค่ะในโอกาสนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงรองปลัดกระทรวงและผู้บริหารระดับสูงของทุกกระทรวงที่ได้ร่วมการจัดงานในครั้งนี้บนเวทีนะคะเพื่อร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาค่ะขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีจากทุกกระทรวงนะคะท่านผู้บริหารระดับสูงของทุกกระทรวงด้วยค่ะ
ครับและขณะนี้ทุกท่านก็ได้ขึ้นมาบนเวทีนะครับและในมือของทุกๆท่านนะครับก็มีเทียนชัยถวายพระพรนะครับซึ่งได้จุดขึ้นแล้วนะครับและ พร้อมที่จะ ร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่งครับและจะได้เปล่งเสียงการขับร้องบทเพลงนะครับสรรเสริญพระบารมีร่วมกันนะครับ
ค่ะ วันนี้ท่านรัฐมนตรีหลายท่านมาร่วมงานนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะท่านชวรัตน์ ชาญวีรกูลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณนะคะท่านชินวรบุญเกียรติท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านกสิทธิ์พิรมท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านธีระวงศ์สมุทรท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านสุภชัยโพสุท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะท่านอลงกรณ์พลบุตรค่ะพร้อมด้วยผู้บริหารของทุกกระทรวงค่ะท่านปลัดกระทรวงและท่านรองปลัดกระทรวงนะคะ
ครับผมและขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นบนเวทีหรือว่าทางด้านล่างนะครับคุณหมวยครับมองลงไปนี่
ค่ะ
สีชมพูสดใสตระการตาตระการใจเหลือเกินครับ
ค่ะเป็นช่วงเวลาที่เราคนไทยทุกคนนะคะจะได้ล้อมรวมดวงใจนะคะเพื่อร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ